หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
ก็ขอบคุณหนังสือแคสครับผมที่เปิดโหวตแล้วก็ให้เราได้สองได้คู่กัน
ก็ยังเกาะติดกระแสคู่จิ้นอยู่ตลอด
แต่ว่าคู่ของเรา
ครับก็ต้อง ขอบคุณผลงานที่ผ่านมาต่างๆ
แต่วันนี้คู่จิ้นของเราไม่มา
ไม่มาครับถ่ายแบบอยู่ครับ
ได้โทรบอกคิมแล้วบอกว่าได้รับรางวัลนี้นะอะไร
เขาก็คงรู้ก่อนแล้วครับผม
เป็นยังไงบ้างรางวัลคู่จิ้นทำให้กับคู่เรากลายเป็นที่จับตามองมากขึ้นเลย
อ๋อ <laughs> ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับที่มีแฟนคลับคู่ของเราครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามผลงานมาตลอดครับ
จะมีละครคู่กันไหมครับพี่หมาก
เราแฟนคลับ
ก็แอบรักออนไลน์ครับผมเล่นคู่กันก็น่าจะปลายปีได้ชม
อย่างล่าสุดมันก็เหมือนไปจิ้นนอกจอเขาบอกว่าเห็นเรามี
ควง น้องคิมไปซื้อเฟอร์นิเจอ
เฟอร์นิเจอร์ที่ CDC
ร์แถว CDC
อ๋อก็ไปเดินเล่นครับผม
ไม่ได้ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านใช่ไหมคะ
เดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นไม่มีอะไรทำครับผม
ไปเดินอยู่ตรงโซนเฟอร์นิเจอร์เขาก็เลยมองว่าเราแบบไปช้อปปิ้งเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านด้วยกัน
ซื้อของเข้าบ้าน
บะอ๋อไม่ครับไม่ก็ไปเดินเล่นเฉยๆแหละ
มีไปดูอะไรไว้หรือเปล่าคะเหมือนแบบว่าดูลาดราวไว้อะไรเงี้ย
อยากได้อะไรหรือเปล่า
เปล่าเปล่าก็ไปเดินเผื่อเจออะไรก็เหมือนไปช้อปปิ้งธรรมดานี่แหละครับ
แล้ววันนั้นได้อะไรกลับบ้านบ้าง
เราอะไรบ้างคะ
น้องได้โคมไฟไปหนึ่งอันครับผม ใช่
เราช่วยเลือกหรือเปล่า
แสดงว่าเราก็ช่วยเป็นการแบบ
ไม่เขาเลือกเองเขาเลือกเอง
เราไปเดินด้วยกันบ่อยมาหาแบบไปเดินช้อปปิ้งเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ค่อนข้างบ่อยนะก็ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ก็ไปตามห้างค่อนข้างบ่อย
ตามห้าง อย่างแบบมีคนเห็นว่าเราปิดโซนอาหารปิดห้างเลี้ยแบบโซนในห้างอะค่ะเลี้ยง
ขนาดนั้น
ทานข้าวดินเนอร์กับน้อง
ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มีอะขนาดนั้นไม่มีครับผมเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่า
เคยควงกันไปทานข้าวสองคนไหมคะที่แบบเหลือสองคนในร้านอะไรอย่างนี้
เออจำไม่ได้นะจำไม่ได้ครับผม
แต่จริงๆเวลาไปกินข้าวต้องอยู่ในโซน private ไหมคะ
ไม่นะก็กินปกติครับผมทำตัวให้เหมือนคนปกติเขาทำกัน
ล่าสุดที่ได้กินกันสองคนนี่เมื่อไหร่คะที่ไปกินข้าวกันสองคน
เออ จำไม่ได้ฮะว่าที่ไหน
แต่เขาบอกว่ามื้อนี้แบบว่าจะไปเป็นมื้อละ30,000เลยทีเดียว ตามข่าว
ฮะ
เฉียดเฉียดบ้างหรือเปล่าตัวเลข
ไม่ ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นไม่ได้ปิดอะไรสักอย่างครับ
เคยรับประทานข้าวดินเนอร์ด้วยกันแบบมื้อเป็นหมื่นอย่างนี้ไหมคะลูก
ก็มีบ้างมีบ้างก็เวลาอยากกินอะไรอร่อยอร่อยก็ไปด้วยกันแต่ส่วนใหญ่ก็ไปด้วยกันไปกับพี่นุ่มผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยไปกันหลายคนครับ
แต่ ไปทานสองคนบ่อยไหมคะ
อาจ
ก็สองคนก็มีบ้างอืม
แล้วอย่างที่ไปข่าวเรามีไหมคะไปกันสองคน
ปิดร้านเลยเหรอเอามาจากไหนเนี่ย
อาจจะเป็นโซนที่คนไม่ได้ไปตรงนั้นพอดีอะไรอย่างนี้
ใช่อาจจะร้านนั้นคนน้อยมั้งครับเราก็เลยเข้าไปอะไรอย่างนี้ก็แต่ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด
แต่เราไม่เคยทำแบบตัวเป็น private เวลาไปทานข้าว
ไม่ขนาดนั้นครับผม
ไม่มีจองโซน private ไว้
ไม่มี
จริงๆมีข่าวมาอย่างนี้จะเปิดตัวคบกันจริงจังเลยไหมคะ
นู่นแฟนคลับ
จะได้ไม่ต้องมี
ยัง
แฟนคลับจะได้เลิก
เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ครับผม
เออแฟนคลับ
ยังไม่รู้ครับรอเวลาครับผม
แฟนคลับ
รอเวลาพิสูจน์นะ
แฟนคลับรอจิ้นนอกจอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีแล้วให้เขาลุ้นกันต่อไปดีแล้วครับผม
อย่างล่าสุดเห็นคิมก็ลงเพ้อในอินสตาแกรมเสียใจอะไรเงี้ยเราแบบรอเสียบ
ข้อความเพ้อ
อ๋อ
เลยไหมคะช่วงนี้
ไม่อันนั้น เป็นคงเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องเขาไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับเราครับ
เขามีมาปรึกษาอะไรเราบ้างหรือเปล่า
น้องเขามีมาปรึกษา
มีปรึกษา บ้างก็ช่วงนี้น้องก็ค่อนข้างเครียดนิดหน่อยเรื่องส่วนตัวครับ
เป็น เรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องส่วนตัวบอกไม่ได้
แต่เป็นอาการเหมือนแบบเพ้อเพ้อตัดพ้ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ไม่ได้เกี่ยวกับเราเนาะ
ได้เกี่ยวกับเราครับ
เราให้กำลังใจน้องไงบ้างคะ
ก็เล่นตลกให้ดูครับผม <laughs> ก็พยายามไม่พูดถึงแหละ
เออ ตอนนี้สภาพจิตใจเขาดีขึ้นไหม
ให้น้องเขาหายเครียด ก็น่าจะโอเคแล้วครับผม
ก็ต้องพาไปกินข้าวด้วยกันบ่อย
<laughs> ก็มีบ้าง
สถานะพัฒนาขึ้นไหมครับพี่หมากจากเมื่อก่อน
พี่น้องสนิทกัน มากขึ้น
โอกาสที่มันเกินแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
up level
up level
level up หรือยังคะ
ก็เป็นพี่เป็นน้องที่สนิทกันครับผมตอบได้แค่นี้จริงๆรอพร้อมครับยังไม่พร้อม
แสดงว่าพอพร้อมก็เปิดตัวเลยใช่ไหมคะ
แล้วทำไมถึงยังไม่พร้อมอะคะลูก
ใช่ก็รอจังหวะอยู่
โอเคครับ
รอจังหวะเนาะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424